แฮ่
เฮ้ย
ตกใจไหมครับเนี่ย
ตกใจ
จริงไหมครับเนี่ย แฮ่
เฮ้ย
อันนี้คุณหลอกให้ผมดีใจไหมเนี่ย
ตกใจ
มันตกใจยังไงว่าเด็กม.3เอ้ยแต่มันมีนะมันมีเด็กน้อยประมาณอายุ13มั้งผมไปแห่มันตกใจมันสะดุ้งอย่างเงี้ย
ตกใจเลยคืนนี้ฝันร้ายแน่เลยเห็นหน้าพี่
ฮะ น้องว่าอะไรนะเมื่อกี้ขออีกทีดิ
เปล่าค่ะ
ฝันร้ายแน่เลยวันนี้เห็นหน้าพี่คืออะไรวะ อ๋อก็คือเห็นหน้าพี่มันฝันร้ายเลยเหรอ
เปล่าไม่ได้พูดนะ
น้องชื่ออะไรเนี่ยน้องพูดอย่างนี้คุยยาวนะบอกเลย
ซื่อสัตย์
ชื่อสัตว์
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ คนที่ซื่อชื่อสัตว์วะ ยังคงตัดใจกับเขาไม่ได้ก็เพราะรักใครไม่เป็น <laughs> เราชื่ออะไรนะขอทีนึง
ชื่อแพรวา
แพรวาอ๋อเออนั่นเลยชื่อจริงละ แล้วอะไรซื่อสัตย์นี่คืออะไรครับ
ปั่น
ปั่นอย่างนี้ก็เละดิครับอย่างนี้ใจผมก็เละเป็นโจ๊กหัวใจสลายแตกไปแล้วครับมุม รู้จักชาวเดิมไหม
ไม่รู้จักนะชาเลอร์
แก่ขนาดนี้น่าจะรู้จักหรอครับ
โห
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอุ้ย
ลองดูหน้าตัวเองอะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
15
15ไม่น่าใช่นะ
15
ไม่น่าใช่หรอกตอนนี้น่าจะ18 19แหละแต่ผมอายุอยู่ปี2
อ่า
โรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
ที่ไหนครับ
กรุงเทพ
15จริงเหรอวะ
ใช่
ไม่น่าใช่หรอกโอ้หน้าไม่น่า15หรอก
โห อย่าให้หนูสวนกลับนะพี่
พี่อยู่ปี2น้อง น้องอยู่ปีไหนอะปี1ปะ
อืม มสาม
น้องว่าพี่เชื่อปะ
ฮะ
น้องว่าพี่เชื่อปะ
ฮะ
น้องว่าพี่เชื่อน้องเหรอ
เชื่อ
น้องมา3เฉย
ใช่ค่ะ
อยากเด็กน้อยเหรอครับเนี่ย
มสามจริง
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมงั้นอะ
เจอกันแม่
อะไรขอดูหน่อย
ก็แม่อยู่ข้างล่าง
บัตรประชาชนฝากไว้กับแม่เหรอครับเนี่ย
อืม
อันนี้อาจจะเด็กจริงแหละ อ่ะใช่เหรอวะ
จ้ะ
แล้วขอดูไอจีได้ไหมอ่ะขอดูไอจีได้ไหม
GPIA ราชกร
PIA คืออะไรวะ PIA underscore
PRAWA สี่ตัว underscore
PRA
อืม
PRA underscore C C
PRAWA
P R เป็นนะ
สี่ตัว
PRAW
A สี่ตัว
underscore
PRAWA สี่ตัว underscore
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ขอดูดิแพรวา AAA อะไรวะเนี่ย คนเหี้ยแพรวา AAA
เอ้า
เฮ้ยโทษครับคีย์ดังไปหน่อย อะไรอะมหาลัยนี่
อะไรอะไรมสาม
หนูแล้วมสาม SWB เอ้ย FW นี่มันแปลว่าอะไรวะ ผมค้นหาเนี่ยไม่เจอจีคุณอะเนี่ยนะผมค้นหาเนี่ยไม่เจอจีคุณ ไอ้ อะไรวะ นั่นนึงนะ
PUN 36ก็คือรุ่นแล้วก็ MTM ก็คือ
คืออะไรครับ
สาขา
สาขา
ที่เรียนไง แบบมสามก็มีสาขาให้เลือกเรียน
ไม่มีนะครับสาขาไหนครับสาขาไหนี
ม
ไม่มีสาขาวิทย์คณิตมันมีวิทย์คณิตกับ ศิลป์ภาษาไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายมันเยอะนะ
มอะไรนะใครจะมสามเหรอ
มสาม
เดี๋ยวให้พี่ผมดูแล้วกันว่าเองมสามจริงไหมเองว่ามสามปะเนี่ย มึงว่ามสามปะ มึงว่ามสามปะ ไม่น่าใช่ว่ะมสามเลยวะ ใช่เหรอวะแต่การแต่งตัวไม่น่ามสามนะ โห
มสามมสามเมื่อ3 ปีที่แล้ว
อ๋อน่าจะอยู่ปีหนึ่งไหมตอนนี้
ได้ได้
สาขาอะไรครับอย่างงี้
บริหารเสน่ห์
บริหารธุรกิจแน่เลยอย่างงี้ ไม่น่าใช่หรอก
ระหว่างประเทศ
feel แบบว่า feel แบบเป็นแฟนพี่เลยอย่างเงี้ย feel แบบว่าเรียน สาขามันมีอะไรแล้วไอเตรียมอุดมนี่โกหกเหรอครับเนี่ย คุณโกหกผมเหรอครับ
ก็เตรียมอุดมก็เรียนตอนมสี่ถึงมหกนะ
อืม
เอ้ยมหนึ่งถึงมหก
มม ตอนนี้อายุ18เหรอ ไม่ใช่ดิ
แปด
18แต่เข้าก่อนเกณฑ์ปีหนึ่งปะ
พรุ่งนี้18วันนี้ยัง17อยู่
ก็นั่นแหละว่าเข้าก่อนเกณฑ์ใช่ไหม ก็ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งตอนนี้อยู่ปีหนึ่งละ มหาลัยอะไรครับเนี่ย
พี่มหาลัยอะไร
รัฐศาสตร์มหาสารคามครับราชภัฏ
ราชภัฏมหาสารคาม
แล้วคุณนะครับ คุณแพรวา AAA underscore
UTCC
มันคืออะไร UGCC นี่คืออะไรครับ
หอไหนก็ไม่ดีเท่าหอการค้า
เด็กหอการค้าเหรอครับเนี่ย
นะคะ
อุ้ยกีตาร์ปุ๊บ ถ้าแบบว่า ผมชวนคุณมาแบบว่าดูโอเนี่ยได้ไหมครับอย่างเงี้ย
เล็บยาวเพิ่งตัดเล็บมา
เดี๋ยวตัดให้ก็ได้ครับอย่างนั้นนะ
โอ้เป็นพันค่ะ
มันดีดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จะดีดยังไงอะแค่เล็บยาวอย่างเดียวก็ดีดไม่ได้แหละ
อ่ะเดี๋ยวไปดีดให้ฟังก็ได้อย่างนั้นนะ
นี่เล็บยาวมาก มาดี
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นผมก็รู้คุณพูดเล่นเหมือนกัน หน้าคุณมันปิ้นป้อนเว้ยหน้าคุณแบบว่าแบบ เจ้าลงเจ้าเล่ห์ปิ้นป้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบน่าจะแบบมี
โอ้ลองหัดส่องกระจกหน่อยว่าหน้ามันก็ไม่ต่างเลยนะ
แต่หน้าผมรักเดียวหน้าผมมันรักเดียวใจเดียวไงแบบว่ารักเดียวใจเดียวเลยอะ
พี่ไอ้หนูกลับนะ โอ้โหส่องกระจกบานไหนเดี๋ยวจะไปทิ้ง อ่ะพี่มามาต่อดีมา
ไม่แต่ผมมันรักเดียวใจเดียวจริงๆแบบว่ารักจริงหวังแต่ง
โอ้โหหน้าพี่นี่ใครถามก็ไม่มีใครเชื่อ
ทำไมอะครับ
มองจากดาวอังคารก็รู้
ยังไงครับพูดว่าอะไรครับ
หน้ากระตอนปินป่อนเกิน อ่ะมา พี่กล้ากันหนูเวลามามา
แต่ถ้าพี่รักน้องจริงพี่หวังแต่งเลยนะ
โอ้ยคำพูดปลอม
<laughs> เอาเฮ้ยน้องมาพูดอย่างนี้ ถ้าพี่ทำจริงๆล่ะ
โอ้ยคำพูด หวานแหววคำพูดสวยหรูโอ้ย คำพูดโคตรเท่ยึดเคทำไม่ได้
พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
ก็พูดเล่น
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าแบบน้องอาจรู้จักแต่เนี่ยคือพี่ทำให้มันสนุกไงถูกไหมถ้าแบบว่าจะไปนั่งทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ย น้องไม่ใช่แฟนไหม มันเลยทำให้ดูไม่ได้ แต่ถ้าน้องมาเป็นปุ๊บน้องอาจจะเห็นเลย
ไม่เป็นไรหนูเกรงใจ
อันนี้ปีนป้อนละอันนี้ปีนป้อนละหนึ่งละ แล้วน้องไม่มีแฟนเหรอครับเนี่ย
ฮะ ไม่มี
ไม่มีหวานฟงหวานใจคนคงคนคุยเหรอครับเนี่ยมันน่าจะมีไม่เด็กหอการค้ามันร้ายปะ
ไม่ได้
คณะไอ้ลงม
เพิ่งโดนทิ้งมาเอง
มอะไรครับมอะไรครับมอะไร
ฮะ
มหาลัยอะไรครับ
ก็หอการค้าไง
หอการค้านี่มัน คณะอะไรอ่ะ
คณะบริหาร
อืมเด็กบริหารเลย
ธุรกิจระหว่างประเทศ
อุ้ยแล้วจบไปนี่เป็นอะไรครับเป็นแบบว่าพวก
ไม่รู้เรียนไปก่อนกะจะซิว
เอา แล้วเรียนไปแล้วแล้วซิ่วเพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็อยากจะเรียนเฉยๆว่าชอบไหมถ้าไม่ชอบก็ อยากไม่ได้อยากแบบเรียนคณะนี้ไง
แล้วใจจริงอยากเรียนคณะอะไรครับนี่
อยากเรียนแบบสาธารอย่างเงี้ย
เรียนครูไหมเด็กครูอ่ะ
ไม่ชอบ
มาเป็นเด็กพี่ก็ได้งั้นอ่ะ
ฮะไม่เป็นไรดีกว่าเกรงใจ
โอ้ ไม่มีเลยนะเว้ยเด็กพี่อ่ะ
ฮะ
เด็กพี่นี่ไม่มีเลยเพราะพี่อะไม่ดังเหมือนน้องไงน้องแบบเป็นคนฮอตเลยอ่ะ
ไม่ไม่ก่อน
จริงเหรอครับ แต่น่ารักขนาดนี้โอ้โหน่าจะมีคนมาจีบเยอะไหม
ไม่มีอ่ะ
โอ้โหขนาดพี่ยังอยากจีบเลยคนอื่นมันไม่น่าเหลือมั้ง
อุ้ยอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ไปเลยมามา
ของแบบนี้มันพูดยากแต่มันทำง่ายพูดยากของอันเนี้ย
อ๋อเป็นอย่างไร
จริงๆนะครับผมมันไม่ค่อยปิ้นป้อนหรืออะไรอยู่แล้วเวลารักใครก็ รักจริงหวังแต่ง
โอ้โหแววตาดูก็รู้แล้ว
เราตาดูยังไงครับ
โอ้โห
โหน้องไม่ต่างจากพี่เลยแววตาน้องอ่ะ
ทำไมคะ
เหมือนกันเด๊ะเลยเนี่ย
ไม่นะ
แต่แววตาอย่างนี้แปลว่าคนรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมครับ
ไม่รักใครไม่เป็น
ฮะ
รักใครไม่เป็น
แล้วใครไม่เป็นคืออะไรครับ
เอาเป็นว่าฉันรักใครไม่เป็นเป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็ง
อ๋อไปติดเพลงซะแล้ว อันนี้ชอบฟังแบบว่าพวกแบบไฮฮอตเลซี่ล็อกซี่ปะ
ถ้าฟังแบบ Big Ass คาราบาวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฟังแล้วร้องเพลงกันทำไมครับ
ก็เกิดจากจะร้องมันดังใน TikTok
โอ้ก็เพลงของไฮฮอตกับนะเลซี่ล็อกซี่นะ อ๋อแต่คือก็คือเสพแต่เพลงไม่รู้ว่าคนร้องคนไหน
เออ
โอ้ ว่าแล้วคนแบบน้องเยอะเลยไงไอ้พวกศิลปินเขาเลยไม่รู้ ชอบฟังเพลงเขาแต่ไม่รู้ว่าใครร้อง
สนใจไม่ใช่เพลงหนู
เอางี้แหละครับเฮ้ยแต่แบบโหยิ้มแล้วอันนี้รักยิ้มนะครับเนี่ยโหรักยิ้มสองข้างด้วย ลองลอง
เออ ทำขึ้นมาเนี่ยกดอย่างเงี้ยทุกวันก็เลยมันขึ้น
อุ้ยแต่ผมไม่มีเลย
อ๋ออืมเดี๋ยวชาติหน้าก็มี
จ้ะ ไม่มีอะรักยิ้มอะ มีแต่รักนะได้ไหมฮะ
ไม่เอา
โอ้ไม่เอาเลยเหรอครับอันนี้ คุณทำให้จับใจผมแตกสลายนะครับอย่างเงี้ย ดูสู้มือเนาะ ปกติ
ไม่นะ
ปกติแบบปั่นคนนานขนาดนี้บ้างหรือว่าทุกคนเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อู้สุดๆอะ
ชอบปั่นคนเหรอ
แล้วแต่มุมแล้วแต่อารมณ์
แล้วคือมีคนมาปั่นเยอะปะ
บางทีเขาก็หัวร้อนจนทนไม่ไหว
อืมแล้วแต่น้องน่ารักเขาน่าจะให้อภัยอยู่แล้ว
แล้วแต่อารมณ์นะบางทีถ้าแบบพี่มาเจอตอนที่แบบโอ้โหอยากจะแบบอะไรเงี้ยก็อีกอย่าง
มีท่าทงท่าทางด้วยเว้ย
แต่เอออยากแบบอยากปั่น อุ้ยเชี่ย4 ทุ่มแล้วพี่ไปหนูแล้วแบบบ๊ายบาย
ไอพี่ฟอยจีไปนะครับไปละ
จ้า บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับ